ท่านประธานครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องครับ ผมขอแกล้งเป็นพนักงานออฟฟิศสักหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมครับ
พูดแบบนี้กับท่านประธานได้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแพท ฉันขอทราบเหตุผลในสิ่งที่คุณจะขอร้องได้ไหมคะ
คือว่า แม่กับน้องผมจะมาเยี่ยมผมที่นี่ครับ ผมไม่อยากให้แม่กับน้องผมต้องมาเห็นตอนผมลำบากครับ ถ้าแม่ผมคิดมาก อาการป่วยของแม่ก็จะกำเริบครับ
แต่คุณเป็นคนงานในไซต์งานก่อสร้างนะคะ จะมาทำงานในออฟฟิศได้เหรอ
ผมทำได้ครับ ผมยินดีทำโดยไม่เอาค่าแรงเลยครับ ขอแค่แม่ผมสบายใจก็พอ
คุณพูดเองนะคะว่าไม่เอาค่าแรง
ครับ
งั้นก็ตามนี้ค่ะ ฉันจะให้คุณส่งเอกสารตามแผนกต่างๆ แล้วก็ช่วยงานพนักงานในออฟฟิศ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ไปกันเถอะค่ะคุณแพท ฉันจะให้คุณส่งเอกสารตามแผนกต่างๆ แล้วก็ช่วยงานพนักงานในออฟฟิศ โอเคไหมคะ
ฝากทำงานพวกนี้ให้ฉันด้วยนะ
กี้นั่นมันงานของเธอไม่ใช่เหรอ เขาเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก แล้วเขาจะทำได้เหรอ
ทำไม่ได้ ก็ออกไปสิ แค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
ฉันจะคอยดู
นี่หมายความว่างานทั้งหมดนี่คุณเป็นคนทำใช่ไหม
ครับ
นั่นมันงานของฉันนี่แกมายุ่งอะไรกับงานของฉัน
แต่เมื่อวานคุณกี้เอางานพวกนี้มาให้ผมทำไม่ใช่เหรอครับ
นี่แกจะบ้าเหรอแกเอาอะไรมาพอได้แล้ว
คุณเฟิร์สไปพบฉันที่ห้องทำงานด้วย
ครับ
หวังว่าคุณแนนจะยังไม่ไล่มันออก ฉันยังต้องใช้งานมัน ใช้งานเขาอีกเยอะ
นั่งก่อนสิ
ครับ
งานพวกนั้นคุณเป็นคนทำเองทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมเองก็ทำตามคำสั่งมาอีกทีครับ
ใจเย็นๆค่ะ ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยนะคะ ฉันแค่สงสัย ว่าคุณเข้าใจแล้วก็ทำงานแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
ผมเคยฝึกงานตั้งแต่สมัยเรียนครับ แต่เสียดาย เทอมสุดท้าย ผมไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมครับ คืออะไรครับ
งานที่คุณทำส่งฝ่าย organize เขาชนะการประมูลนะคะ เลยอยากให้รางวัลคุณ
ผมรับปากไว้แล้วครับ ว่าผมจะไม่เอาค่าจ้าง
แต่นี่มันคนละส่วนกันนะคะ เงินนี่เป็นรางวัลที่ได้จากความสามารถของคุณเอง รับไว้เถอะค่ะ
แกบอกเองนี่ ว่าจะทำงานที่นี่โดยไม่เอาค่าจ้าง งั้นเงินนี่ ฉันขอนะ ทำไม แกต้องขอบคุณฉันมากกว่านะ ถ้าฉันไม่ให้งานแก แล้วแกจะได้หน้าแบบนี้ไหม
งั้นก็ดีเลยค่ะ ในเมื่อพนักงานในบริษัทไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีคุณไว้ทำไม
อะไรนะคะ อย่าบอกนะ ว่าจะเอาไอ้หมอนี่มาแทนที่ฉัน
คุณก็ฉลาดสมกับที่เรียนจบสูงเลยนะคะ เดี๋ยว เอาเงินมาคืนพนักงานของฉันด้วยค่ะ
พี่เฟิร์ส
อ้าวบุตร เป็นไงบ้าง มาตั้งไกลเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกพี่
แล้วแม่ล่ะ
แม่ไม่ได้มาด้วยหรอกพี่
ทำไมล่ะบุตร แม่เป็นอะไร
พี่ใจเย็นก่อน ตอนนี้อาการของแม่กำเริบ หมอบอกว่าถ้าไม่รีบรักษา แม่จะอยู่กับเราอีกไม่นานค่ะ
ตอนนี้พี่ไม่เหลือเงินเลยสักบาท เราจะทำยังไงดีบุตร
นี่ไงคะ นี่คือเงินที่ได้จากความสามารถของคุณเอง ถึงเวลาต้องใช้มันแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับท่านประธาน
คุณรีบกลับไปหาแม่เถอะค่ะ แม่คุณรออยู่นะคะ
แต่งาน
ส่วนเรื่องงานคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ฉันอนุญาตให้คุณกลับมาเคลียร์งานทีหลังได้
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
บุตร ออกไปรอพี่ข้างนอกก่อนนะ
ค่ะพี่
งานที่ฉันจะให้คุณกลับมาเคลียร์ หมายถึงงานในออฟฟิศนะคะ
แต่งานหลักของผมคือทำงานก่อสร้างนะครับ
ฉันย้ายตำแหน่งให้คุณมาทำงานในออฟฟิศแล้วค่ะ
นี่ผมไม่ได้ฝันไปจริงๆใช่ไหมครับ
ความสามารถที่คุณมี มันสานฝันคุณให้เป็นจริงได้ แล้วต่อไปนี้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลแล้วนะคะ เพราะว่าทางบริษัทของเรามีสวัสดิการให้สำหรับพนักงานทุกคน แล้วก็ครอบครัวของพนักงานด้วยค่ะ
ขอบคุณท่านประธานมากเลยครับ